แยกขยะแล้วมันจะดียังไง ทำไม ทำไมเราควรใส่ใจแยกขยะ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  ขยะทิ้งแล้วไปไหนทิ้งทิ้งกันไปเคยรู้หรือเปล่าขยะจากบ้านของเราไปสุมกันเป็นภูเขาลูกใหญ่ ต้องกบต้องฝังแล้วรอวันย่อยสลายขยะก็มีมากมายต้องย่อยสลายเป็นร้อยร้อยปีแยกขยะเอาไว้ซาเล้งเก็บไปแล้วไม่ต้องคุยต่อขยะไปไวไม่ต้องรอซาเล้งขายต่อได้ถูกที่ ไปบดไปล้อมไปรีไซเคิลใช้ใหม่ก็ดีเผาเป็นเชื้อเพลิงก็เข้าทีขยะจึงมีค่าเหมือนทองคำขวดแก้วพลาสติกโลหะเฮ้ยเฮ้ยแยกรวมเอาไว้ ขยะอันตรายก็แยกไปขยะอื่นยัดใส่รวมกันไปเลย แยกขยะเพื่อลดขยะลงไปและขอเชิญคนไทยมารวมใจช่วยขยับขยับขยุบขยิบขยับมาแยกขยะ
แยกขยะกันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูมอนอีกแล้วนะคะเด็กๆ คลิปนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับหน่วยหนูน้อยตาวิเศษนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆในหน่วยนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าสาระการเรียนรู้ที่เราจะได้เรียนรู้ในหน่วยนี้มีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะเด็กๆ หนึ่งเลยนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับประเภทของขยะสอง เด็กๆจะได้เรียนรู้จักการคัดแยกขยะ สาม เด็กๆจะได้เรียนรู้จักการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีนะคะ สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องประโยชน์และโทษของขยะ และห้านะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการป้องกันและการลดการทิ้งขยะนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆในหน่วยนี้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำคล้องจองขยะไปพร้อมๆกันกับคุณครูกันก่อนเลยนะคะ ขยะ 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 คุณหนูจ๋ารู้จักไหม ขยะนั้นมีพิษภัย เชื้อโรคร้ายล้วนมากมี ถ้าหากทิ้งไม่ถูกที่ ตัวเรานี้มีอันตราย บอกกล่าวฝากหนูไป ทิ้งขยะไซในถังเอ่ย ขยะนะคะเด็กๆเป็นแหล่งพาหะนำโรคนะคะ เกิดจากขยะมูลฝอยตกค้างบนพื้นนะคะ จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของหนูและแมลงต่างๆ โดยเฉพาะเศษสิ่งของเหลือใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นเศษอาหาร เศษกระดาษ เสื้อผ้าเก่าแบบนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆ บางอย่างอาจจะมีโทษ แต่บางอย่างอาจจะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประเภทของขยะกันนะคะ เด็กๆ ขยะแบ่งออกได้เป็นสี่ประเภทนะคะ เด็กๆ แต่ละประเภทจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขยะประเภทแรกนะคะ เด็กๆ นั่นก็คือขยะย่อยสลายได้นะคะ หรือขยะอินทรีย์นะคะ เด็กๆ เป็นขยะที่สามารถย่อยสลายหรือเน่าเสียได้ง่ายๆนะคะ เช่น เศษอาหาร เศษผัก เศษผลไม้นะคะ หรือภาชนะที่ย่อยสลายเองได้นะคะ เด็กๆ ขยะเหล่านี้นะคะ เราจะทิ้งที่ถังขยะสีเขียวนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ ขยะรีไซเคิลนะคะ เด็กๆ ขยะเหล่านี้นะคะ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้งนะคะ ส่วนมากจะเป็นสิ่งของเหลือใช้นะคะ หรือภาชนะที่บรรจุของนะคะ เช่น แก้ว กระดาษ พลาสติก กระป๋อง กอง ลัง โลหะ อลูมิเนียม แบบนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆ ขยะเหล่านี้นะคะ เราจะทิ้งที่ถังขยะสีเหลืองนั่นเองค่ะ เด็กๆ ต่อมานะคะ ขยะอันตรายนะคะ เด็กๆ ขยะอันตรายหรือขยะมีพิษนะคะ เช่น หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ โทรศัพท์มือถือ กระป๋องสเปรย์ และภาชนะบรรจุเคมีต่างๆนะคะ เด็กๆ ขยะเหล่านี้นะคะ เป็นขยะอันตรายนะคะ เราจะต้องทิ้งที่ถังขยะสีแดงนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ ถังขยะสีน้ำเงินนะคะ ถังขยะสีน้ำเงินมีไว้ทิ้งขยะทั่วไปนะคะ คือขยะทั้งหมดที่นอกเหนือจากขยะที่ย่อยสลาย รีไซเคิล หรือขยะอันตรายนะคะ เช่น กล่องโฟมนะคะ เด็กๆ ถุงพลาสติก ถุงขนมแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการคัดแยกขยะกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆ อยากทราบไหมคะว่าทำไมเราต้องแยกขยะคะ การแยกขยะนะคะ เด็กๆ หนึ่งเลยนะคะ ช่วยลดปริมาณของขยะที่มีนะคะ เด็กๆ สองนะคะ ช่วยลดงบประมาณที่จะนำมากำจัดขยะนะคะ สาม ช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานนะคะ และทรัพยากร สี่ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมมลพิษต่อโลก ช่วยลดการเกิดภัยอันตรายที่รุนแรงด้วยนะคะ เด็กๆ เวลาเด็กๆทิ้งขยะนะคะ จะต้องทิ้งให้ถูกที่และทิ้งให้ถูกถังด้วยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันคัดแยกขยะกันนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆนะคะ มีถุงขนม เด็กๆจะเอาไปทิ้งที่ถังสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าเรามีถุงขนมเราจะต้องเอาไปทิ้งที่ถังสีน้ำเงินนั่นก็คือขยะทั่วไปใช่ไหมคะ ถ้ามีโทรศัพท์มือถือที่ไม่ใช้แล้ว เด็กๆจะเอาไปทิ้งที่ถังขยะสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เอาไปทิ้งที่ถังขยะสีแดงนะคะ ถังขยะอันตรายนะคะ เด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆมีเศษอาหาร เด็กๆจะเอาไปทิ้งที่ถังสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ถังสีเขียวนะคะ เป็นขยะอินทรีย์และขยะที่ย่อยสลายได้นะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นขวดน้ำพลาสติก เด็กๆจะไปทิ้งที่ถังสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ถังสีเหลืองนั่นเองนะคะ ขยะรีไซเคิลนะคะ เด็กๆ และถ้าเรามีขยะที่เป็นหลอดไฟกระป๋องสเปรย์นะคะ เด็กๆจะนำขยะเหล่านี้ไปทิ้งที่ถังสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ถังสีแดงนะคะ เป็นขยะอันตรายนะคะ เด็กๆ แล้วถ้าเด็กๆมีถุงพลาสติกหรือกล่องโฟม เด็กๆจะไปทิ้งที่ถังขยะสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ถังขยะสีน้ำเงินนะคะ เป็นขยะทั่วไปนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วถ้าเกิดว่าเด็กๆมีเศษลังหรือเศษกระดาษเด็กๆจะเอาไปทิ้งที่ถังขยะสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ถังขยะสีเหลืองรีไซเคิลนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องวิธีการกำจัดขยะกันนะคะ เด็กๆ ขยะแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆ บางชนิดก็อาจจะทำลายได้ง่ายๆนะคะ บางชนิดก็อาจจะมีวิธีการทำลายที่ยุ่งยาก การกำจัดขยะที่ถูกวิธีนะคะ จะต้องศึกษาคุณสมบัติของขยะและกรรมวิธีในการทำงานอย่างละเอียด จึงจะปลอดภัยนั่นเองค่ะเด็กๆ เช่นนะคะ การเผาขยะนะคะ เป็นวิธีการที่ง่ายๆนะคะ แต่เด็กๆทราบไหมคะว่าการเผาขยะจะมีผลเสียนะคะ เด็กๆ เพราะการเผาขยะนะคะ จะทำให้เกิดมลพิษจากหมอกควันนะคะ เป็นมลพิษทางอากาศนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ การฝังกลบนะคะ เด็กๆ การฝังกลบนะคะ จะต้องฝังในพื้นที่ที่ห่างไกลจากผู้คนนะคะ เด็กๆ เพราะมีผลเสียที่เกิดขึ้นนะคะ คือขยะมีกลิ่นเหม็นและเน่าเสียนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อผู้คนที่อยู่แถวนั้นก็ได้นะคะ เด็กๆ และวิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือการนำกลับมาใช้ใหม่นั่นเองค่ะ เด็กๆ วิธีนี้นะคะ ก็จะสามารถช่วยลดปริมาณของขยะได้เช่นกันนะคะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์และโทษของขยะกันนะคะเด็กๆ ประโยชน์ของขยะนะคะ หนึ่ง ขยะรีไซเคิลนะคะเด็กๆ ช่วยปกป้องสิ่งแวดล้อมนะคะ การรีไซเคิลขยะไม่ว่าจะเป็นการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ การบำบัดน้ำเสีย การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การมีส่วนช่วยลดภาวะเรือนกระจกที่ทำให้เกิดโลกร้อนด้วยนะคะเด็กๆ สอง นะคะ ขยะรีไซเคิลช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน การรีไซเคิลขยะที่มีประสิทธิภาพยังมีส่วนดีในแง่ของการใช้พลังงานนะคะ เช่นการผลิตวัตถุดิบใหม่ๆ ลดลงทำให้ลดการใช้พลังงานในกระบวนการผลิตไปในตัวนะคะเด็กๆ การรีไซเคิลขยะบางชนิดยังสามารถสกัดออกมาเป็นพลังงานเชื้อเพลิงได้ด้วยนะคะ ข้อที่สามนะคะเด็กๆ ขยะรีไซเคิลช่วยสร้างเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งนะคะเด็กๆ การรีไซเคิลขยะยังนำมาซึ่งการลดค่าใช้จ่ายนะคะ ลดด้านการใช้พลังงานที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ การนำขยะรีไซเคิลยังนำมาซึ่งสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในโลกเรานะคะ สามารถสร้างธุรกิจที่ช่วยส่งเสริมด้านเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งสำหรับประเทศได้นะคะเด็กๆ สี่นะคะ ขยะรีไซเคิลนะคะ ยังนำมาซึ่งรายได้นะคะเด็กๆ การคัดแยกขยะแต่ละประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษ พลาสติก ขวด หรือขยะอื่นๆนะคะ รวมกันแล้วนำไปขายยังสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเราได้ด้วยนะคะ เด็กๆ และขยะเหล่านั้นนะคะ ยังนำกลับไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เด็กๆ ขยะอินทรีย์หรือขยะย่อยสลายนะคะ เราสามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะคะ เด็กๆ แล้วก็ขยะรีไซเคิลนะคะ เราสามารถเอาไปประดิษฐ์สิ่งของเครื่องใช้ได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เมื่อเรารู้ประโยชน์แล้วเดี๋ยวเรามาดูโทษของขยะกันนะคะ เด็กๆ โทษของขยะข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลง และเป็นพาหะนำโรคนะคะ เด็กๆ สอง เป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆนะคะ สาม ก่อให้เกิดความรำคาญ สี่ ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ และ ห้า ก่อให้เกิดการเสี่ยงต่อสุขภาพ หก ทำให้ขาดความสง่างามนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดู การป้องกันและการลดการทิ้งขยะกันนะคะ เด็กๆ หนึ่งเลยนะคะ เราทุกคนนะคะจะต้องช่วยกันลดการใช้ถุงพลาสติกนะคะ โดยการใช้ถุงผ้าทดแทนถุงพลาสติกนะคะ เด็กๆ สองนะคะ เราจะต้องทิ้งขยะให้ถูกที่และทิ้งให้ถูกถังด้วยนะคะ เด็กๆ ถ้าเราทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ โลกของเราและสิ่งแวดล้อมของเราก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะเด็กๆ
ทุกวันนี้ประเทศไทยต้องเจอกับปัญหาขยะล้นเมือง ที่นับวันก็น่าเป็นห่วงมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นเพราะจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นทุกปี ก็ไม่แปลกเลยครับ ที่ปริมาณการใช้ทรัพยากรและปริมาณขยะจะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย แล้วแบบนี้เราจะจัดการยังไงดีล่ะ ไม่ยากเลย ก็แค่เริ่มต้นแก้ไขตั้งแต่ต้นทางไงล่ะ แต่ต้นทางที่ว่าก็ไม่ใช่ที่ไหนไกลหรอก ก็ตัวเรานี่แหละที่เป็นต้นทางการสร้างขยะ เนื่องจากเราทั้งกิน ทั้งใช้ทรัพยากรต่างๆ เพราะฉะนั้นเราสามารถช่วยแก้ไขปัญหาการเพิ่มขึ้นของขยะได้ดีเลย งั้นเรามาปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันกันดีกว่านะ จะได้ลดการสร้างขยะ ช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อม และยังช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติได้อีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่า กับ เจ็ด วิธีง่ายๆ ตามนี้เลย หนึ่ง Reduce ใช้ของเท่าที่จำเป็น หรือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด เช่น ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก สอง Reuse ใช้ของที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้หลายๆ ครั้ง ก็อย่างกล่องคุกกี้ ก็เอามาทำเป็นกล่องเก็บเครื่องสำอางได้นะ สาม Recycle นำขยะที่ไม่สามารถใช้งานได้ ไม่ว่าจะฉีก ขาด แตก หักพัง เข้าสู่กระบวนการเพื่อนำไปแปรรูปใช้ใหม่ เช่น กระป๋องน้ำอัดลม สามารถนำมาผลิตเป็นกระป๋องใหม่ หรือขวดพลาสติกเพชรก็สามารถผลิตใหม่เป็นเสื้อผ้าได้นะ สี่ Refuse งดหรือเลี่ยงการใช้วัสดุที่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น กล่องโฟม ก็เปลี่ยนมาเป็นปิ่นโต หรือกล่องข้าวแทนไงล่ะ ห้า Refill เลือกใช้ของประเภทเติม อย่างพวกแชมพู สบู่ ก็ซื้อแบบ refill มาเติมใส่ขวดอันเดิม หก Return เลือกใช้ของที่ส่งบรรจุภัณฑ์คืนสู่ผู้ผลิตได้ เช่น ขวดน้ำอัดลมแบบแก้ว หรือขวดแกลลอนน้ำดื่ม และสุดท้าย เจ็ด Repair ซ่อมแซมของที่เสียแล้วให้ใช้งานได้ใหม่ เช่น เก้าอี้ โต๊ะ เครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องเปลืองเงินซื้อใหม่ แถมยังช่วยลดปริมาณขยะได้อีกด้วยนะ ถ้าเราทุกคนหันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน และช่วยกันจัดการขยะด้วยตัวเอง รับรองว่าปริมาณขยะต้องลดลงอย่างแน่นอน และไหนๆเราก็เป็นคนสร้างขยะขึ้นมาเองกับมือแล้ว ก็อย่าลืมแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้ง เพื่อช่วยกันลดปริมาณขยะกันอีกทางหนึ่งนะครับ
Indie Song Kids Channel.
น้องไข่เจียวตอนเด็กดีทิ้งขยะอย่างถูกต้อง น้องไข่เจียวเห็นผู้คนทิ้งขยะเกลื่อนกลาดอยู่เสมอ ทั้งที่มีถังขยะอยู่ใกล้ๆ แต่บางคนก็ขี้เกียจจะเดินไปทิ้ง บางคนก็โยนทิ้งลงในแม่น้ำ ซึ่งการทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนี้ทำให้ท้องถนนสกปรก เป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์ที่เป็นพาหะเชื้อโรค ทำให้ผู้คนเจ็บป่วยไม่สบาย และทำให้สภาพแวดล้อมไม่น่าดู ดังนั้นน้องไข่เจียวจึงทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง โดยการทิ้งลงถังขยะทุกครั้ง และคุณครูบอกว่าก่อนที่จะทิ้งขยะ เราควรแยกประเภทของขยะ ไม่ควรทิ้งรวมกัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่นำขยะไปกำจัด หรือทำลายอย่างถูกวิธี การทิ้งขยะอย่างถูกต้องแสดงให้เห็นถึงความมีวินัยในตนเอง ด้านความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม เพราะการที่เรามีวินัยในตนเอง เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ช่วยให้สังคมมีความสงบสุข และมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อนๆเองก็ช่วยกันทิ้งขยะให้ลงถัง ช่วยกันรักษาความสะอาดให้บ้านเมืองเราน่าอยู่กันเถอะค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ